สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ณัฐพัฒน์เสรีวิวัฒนา เป็นแพทย์เวชศาสตร์ฉุกเฉินประจำศูนย์หัวใจสิริกิติ์ครับ วันนี้เราจะพามารู้จักกับการผ่าตัดหัวใจกัน รวมไปถึงการปฏิบัติตัวก่อนผ่าตัดและหลังผ่าตัดครับ โดยที่วันนี้เนี่ยเราได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ชลัช มิตรประชาปราณี ซึ่งเป็นศัลยแพทย์ผ่าตัดหัวใจทรวงอกและหลอดเลือดประจำศูนย์หัวใจสิริกิติ์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
งั้นขออนุญาตเริ่มคำถามแรกเลยละกันนะครับ อาจารย์ การผ่าตัดหัวใจเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรบ้างครับ
ครับเนื่องจากหัวใจเป็นอวัยวะสำคัญนะครับที่ทำหน้าที่สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ ถ้าผู้ป่วยมีภาวะหัวใจผิดปกติก็จะทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตได้แต่ยังโชคดีที่ปัจจุบันเนี่ยการรักษาโรคหัวใจต่างๆเนี่ยเราสามารถรักษาได้ด้วยการผ่าตัดก็จะทำให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ
อาจารย์ชลัดครับคำว่าโรคหัวใจเนี่ยมันกว้างมากเลยนะครับ ผมอยากทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยโรคหัวใจมันมีกี่ชนิดกันแน่ครับ
ครับโรคหัวใจก็จะมีหลักๆอยู่2ประเภทนะครับคือโรคหัวใจที่มีความผิดปกติแต่กำเนิดแล้วก็โรคหัวใจที่พบความผิดปกติในภายหลังนะครับ โดยส่วนมากโรคหัวใจที่พบพิการแต่กำเนิดก็เช่นผนังหัวใจมีรูรั่วนะครับส่วนโรคหัวใจที่เจอภายหลังก็เช่นโรคลิ้นหัวใจรูมาติกนะมีลิ้นหัวใจตีบหรือว่ารั่วนะครับแล้วก็พวกโรคหลอดเลือดหัวใจอุดตันครับผม
จากที่อาจารย์กล่าวมาเนี่ยแสดงว่าโรคหัวใจเนี่ยมันก็มีแบ่งชนิดย่อยได้หลายชนิดมากๆเลยนะครับ แล้วชนิดไหนบ้างครับที่ต้องการการรักษาโดยการผ่าตัด
จริงๆการรักษาโรคหัวใจนะครับเรามีหลักๆอยู่3วิธีก็คือวิธีแรกคือการให้ยารักษา ถ้าคนไข้ยังอาการไม่เยอะเราก็จะให้ยาแล้วก็รอดูอาการว่าดีขึ้นไหม ส่วนวิธีที่2ก็คือการใส่เครื่องมือพิเศษนะครับเช่นการใส่ขดลวดหรือการทำบอลลูนหลอดเลือด นะครับส่วนการผ่าตัดเนี่ยจะเป็นวิธีสุดท้ายในผู้ป่วยที่รักษาด้วย2วิธีเบื้องต้นแล้วไม่ดีขึ้นครับผม
อาจารย์ครับ แล้วถ้าสมมุติว่าเราประเมินแล้วว่าผู้ป่วยรายนี้อาการรุนแรงถึงขนาดที่จำเป็นต้องผ่าตัด เราจะต้องมีการเตรียมตัวอย่างไรบ้างครับ
ครับอันดับแรกเลยเราก็ต้องส่งผู้ป่วยนะครับไปพบทันตแพทย์เพื่อเตรียมช่องปากให้พร้อมสำหรับการผ่าตัดนะครับ เนื่องจากว่าถ้าคนไข้เนี่ยมีช่องปากเนี่ยมีฟันผุหรือมีอะไรหลังผ่าตัดจะมีโอกาสที่ลิ้นหัวใจติดเชื้อได้ นะครับอันดับที่2ถ้าคนไข้มีทานยาละลายลิ่มเลือดหรือว่ายาต้านการแข็งตัวของเลือดเนี่ยเราก็ต้องหยุดยาก่อน นะครับส่วนอันดับที่3เนี่ยคนไข้ที่ดื่มสุรานะครับหรือว่าสูบบุหรี่เนี่ยควรจะต้องงดก่อนที่จะทำการผ่าตัดอย่างน้อย1สัปดาห์นะครับยิ่งนานยิ่งดี นะครับแล้วก็อันดับสุดท้ายก็คือคนไข้ต้องแจ้งทางทีมแพทย์และพยาบาลว่าเขาแพ้ยาอะไรบ้างเพื่อเราจะได้ไม่ให้ยานั้นกับคนไข้ครับผม
ครับทีนี้เราก็ได้ทราบรายละเอียดเบื้องต้นกันไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับการผ่าตัดหัวใจ ทั้งโรคหัวใจมีกี่ชนิด แล้วก็การปฏิบัติตัวก่อนผ่าตัดหัวใจต้องทำอย่างไรบ้าง เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูกันว่าเมื่อคนไข้มาถึงโรงพยาบาลเพื่อจะผ่าตัดเนี่ยเราจะมีขั้นตอนอย่างไรบ้างครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หอผู้ป่วย 8A นะครับ ทีนี้ต่อจากเมื่อกี้ครับอาจารย์ เมื่อผู้ป่วยเนี่ยตัดสินใจแล้วที่จะผ่าตัดและวันนี้มาโรงพยาบาลเพื่อที่จะเตรียมการผ่าตัดเนี่ยผู้ป่วยจะต้องผ่านขั้นตอนอะไรบ้างครับ
ครับผู้ป่วยที่จะเข้ารับการผ่าตัดหัวใจปกติก็จะต้อง มานอนโรงพยาบาลล่วงหน้าก่อนทำการผ่าตัดประมาณ 2-3 วันนะครับ เพื่อทำการเจาะเลือดนะครับเอ็กซเรย์แล้วก็ทำคลื่นหัวใจ นะครับแล้วก็ให้ศัลยแพทย์และวิสัญญีแพทย์มาประเมินว่าผู้ป่วยเนี่ยพร้อมที่จะผ่าตัดหรือเปล่านะครับ แล้วก็ต้องมีการเตรียมเลือดก่อนการผ่าตัดโดยปกติการผ่าตัดหัวใจเราจะใช้เลือดประมาณ 4-6 ถุงนะครับ ถ้าผู้ป่วยเนี่ยมีญาติสามารถให้ญาติมาบริจาคเลือดสำหรับการผ่าตัดได้ครับผม
ครับเมื่อสักครู่นี้อาจารย์แจ้งว่าผู้ป่วยเนี่ยต้องมานอนโรงพยาบาลก่อนถึงวันผ่าตัดจริงประมาณ 2-3 วัน เพื่อให้ศัลยแพทย์กับวิสัญญีแพทย์เนี่ยได้มาประเมินก่อนผ่าตัด ทีนี้เนี่ย ทุกคนก็จะคิดว่าการผ่าตัดหัวใจเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่นะครับ ก็เลยอยากจะทราบว่าการผ่าตัดหัวใจเนี่ยมันมีความเสี่ยงแล้วก็ภาวะแทรกซ้อนอย่างไรได้บ้างครับ
ผู้ป่วยแต่ละคนก็จะมีความเสี่ยงไม่เท่ากันนะครับขึ้นอยู่กับอายุแล้วก็โรคประจำตัวที่เขามีนะครับแต่โดยเฉลี่ยแล้วความเสี่ยงในการผ่าตัดโรคหัวใจเช่นลิ้นหัวใจหรือว่าหลอดเลือดหัวใจเนี่ยจะเสี่ยงอยู่ที่ประมาณ 1-2% นะครับภาวะแทรกซ้อนที่เราพบได้บ่อยก็คือมีภาวะเลือดออกหลังการผ่าตัด นะครับหรือว่ามีโอกาสเกิดอัมพฤกษ์อัมพาตหลังการผ่าตัดได้นะครับมีปัญหาเรื่องหัวใจเต้นผิดจังหวะ นะครับซึ่งพวกนี้ก็พบได้ไม่เยอะ
มันก็แสดงว่าผู้ป่วยแต่ละคนเนี่ยไม่ได้มีความเสี่ยงเท่ากัน แต่ละคนต้องมาให้ศัลยแพทย์เป็นคนประเมินใช่ไหมครับอาจารย์ว่าแต่ละคนเนี่ยมีความเสี่ยงในการผ่าตัดมากน้อยแค่ไหน
ครับผม
งั้นต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูที่ห้องผ่าตัดกันครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงห้องผ่าตัดกันแล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นสถานที่ที่สำคัญที่สุดนะครับในคลิปนี้ แต่ว่าเราจะไม่สามารถเข้าไปข้างในได้นะครับ เพราะว่าในห้องผ่าตัดหรือพื้นที่ในห้องผ่าตัดเนี่ยจะต้องเป็นพื้นที่ที่สะอาด แล้วก็ทำให้ปลอดเชื้อมากที่สุด เพื่อลดโอกาสที่คนไข้ผ่าตัดของเราเนี่ยจะติดเชื้อที่บริเวณแผลผ่าตัดครับ เพราะฉะนั้นบุคลากรที่จะเข้าไปด้านในเนี่ยก็จะต้องมีการเปลี่ยนชุดเป็นชุดที่สะอาด มีการเก็บรวบผมให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีการล้างมือเพื่อลดการปนเปื้อนภายในห้องผ่าตัดครับ ทีนี้อาจารย์ครับผมอยากทราบว่าเมื่อคนไข้ที่เราจะทำการผ่าตัดเนี่ยเดินทางมาจนถึงห้องผ่าตัดแล้วเนี่ยเราจะมีกระบวนการตรวจสอบ มีกระบวนการเตรียมการอะไรเพิ่มเติมอีกจากที่เราทำเมื่อสักครู่นี้ครับ
เมื่อผู้ป่วยเดินทางมาถึงห้องผ่าตัดนะครับเราก็จะทำการเช็คชื่อนามสกุลนะครับวันเดือนปีเกิดของผู้ป่วยนะครับแล้วก็เช็คว่ามีใบยินยอมจากศัลยแพทย์นะครับเพื่อยอมรับการผ่าตัดแล้วก็อุปกรณ์เราจะใช้อะไรบ้างนะครับตำแหน่งที่เราจะผ่าตัดเนี่ยเราจะผ่าตัดที่ตำแหน่งไหนบ้างนะครับ
เมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราพูดถึงเรื่องความสะอาดในห้องผ่าตัดนะครับ ซึ่ง การติดเชื้อในห้องผ่าตัดเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เรากังวลกันมากๆ แล้วก็การติดเชื้อที่แผลผ่าตัดเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในฝันร้ายของศัลยแพทย์ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับผม
ทีนี้เนี่ยแล้วในการผ่าตัดในระหว่างการผ่าตัดเนี่ยเราจะมีกระบวนการยังไงบ้างเพื่อป้องกันไม่ให้แผลผ่าตัดของเราเนี่ยติดเชื้อครับ
ครับก่อนที่เราจะทำการผ่าตัดเราก็จะมีการให้ยาฆ่าเชื้อนะครับแล้วก็เราจะมีการควบคุมระดับน้ำตาลของผู้ป่วยตั้งแต่ช่วงก่อนผ่าตัดระหว่างผ่าตัดแล้วก็ช่วงหลังผ่าตัดนะครับแล้วก็ในห้องผ่าตัดเราจะมีการควบคุมอุณหภูมิให้เหมาะสมนะครับไม่ให้เกิดการติดเชื้อแล้วก็เราจะมีการเตรียมผิวหนังนะครับคนไข้ก่อนทำการผ่าตัด
เตรียมผิวหนัง ครับก่อนหน้านี้เนี่ยเราพูดกันถึงเรื่องว่าโรคหัวใจมันก็มีหลายชนิด ทีนี้เนี่ยผมอยากทราบว่า ระยะเวลาในการผ่าตัดของโรคหัวใจแต่ละชนิดเนี่ยเราผ่าตัดกันนานแค่ไหนครับอาจารย์
ครับผู้ป่วยแต่ละคนก็จะมีความยากง่ายในการผ่าตัดไม่เหมือนกันนะครับ โดยเฉลี่ยถ้าเป็นพวกโรคของลิ้นหัวใจเนี่ยเราจะใช้เวลาการผ่าตัดประมาณอยู่ที่4ชั่วโมง นะครับถ้าเป็นโรคของหลอดเลือดหัวใจเราจะใช้การผ่าตัดเนี่ยเวลาประมาณ6ชั่วโมง
แสดงว่าผู้ป่วยแต่ละรายเนี่ยต้องอยู่ในห้องผ่าตัดนานมากนะครับ แต่ละคนเนี่ยอยู่ 4-6 ชั่วโมง คนไข้น่าจะมีภาวะเครียดในร่างกายเกิดขึ้นมากๆ แล้วในช่วงแรกๆเนี่ยเราจะดูแลผู้ป่วยยังไงบ้างครับ เราจำเป็นต้องให้ผู้ป่วยเนี่ยอยู่ใน ICU ทุกคนไหมครับ
ครับหลังผู้ป่วยผ่าตัดหัวใจเนี่ยทุกคนเนี่ยต้องย้ายมาอยู่ที่ ICU ทุกคนนะครับประมาณ 24-48 ชั่วโมงนะเนื่องจากว่าหลังการผ่าตัดเนี่ยผู้ป่วยจะมีการใส่ท่อช่วยหายใจนะครับแล้วก็จะมีสายระบายต่างๆนะครับมีสายน้ำเกลือต่างๆค่อนข้างเยอะนะครับเราก็จะมาเฝ้าอาการอยู่ที่ ICU เนี่ยเพื่อดูอาการอย่างใกล้ชิดระวังภาวะเลือดออกนะครับภาวะหัวใจหยุดเต้นภาวะแทรกซ้อนนะครับซึ่งที่ ICU เนี่ยเราจะมีแพทย์ทีมแพทย์และทีมพยาบาลที่ผ่านการฝึกอบรมนะในการดูแลผู้ป่วยโรคหัวใจเฉพาะและก็มีอุปกรณ์ที่พร้อมในการดูแลผู้ป่วยตลอด 24 ชั่วโมงครับ
ช่วงหลังผ่าตัดแรกๆเนี่ยก็จะเป็นช่วงวิกฤตจริงๆนะครับอาจารย์ที่คนไข้เนี่ยต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด ทีนี้เนี่ยผมอยากทราบว่าเมื่อไหร่ที่เราจะสามารถย้ายคนไข้ออกจาก ICU ได้ครับอาจารย์
ครับหลังจากที่คนไข้เนี่ยมีอาการดีนะครับมีชีพจรที่คงที่นะครับมีการถอดท่อช่วยหายใจออกเนี่ย เราก็จะย้ายผู้ป่วยจากหอวิกฤตไปอยู่ที่หอผู้ป่วยกึ่งวิกฤตนะครับอีกประมาณ 24 ชั่วโมงนะครับถ้าคนไข้อาการดีเลยไม่ได้มีปัญหาหัวใจเต้นผิดจังหวะหรืออะไรเราก็จะย้ายผู้ป่วยไปที่ห้องพิเศษหรือว่าวอร์ดตึกธรรมดาได้นะครับซึ่งเราจะอยู่โรงพยาบาลเพื่อเฝ้าดูอาการอีกประมาณ 7-10 วัน
หลังจากที่เราดูแลคนไข้ในโรงพยาบาลมาร่วมประมาณ 2 สัปดาห์ใช่ไหมครับอาจารย์ก็คือตั้งแต่หลังจาก ICU ประมาณ 1-2 วัน ในกึ่งวิกฤตอีก 1-2 วัน แล้วก็มาที่หอผู้ป่วยธรรมดา 7-10 วัน ทีนี้ก็ถึงเวลาเราจะให้คนไข้เนี่ยกลับบ้าน เราจะมีคำแนะนำยังไงบ้างในการปฏิบัติตัวให้คนไข้ครับอาจารย์
ครับอันดับแรกผู้ป่วยต้องทานยาตามที่แพทย์จัดให้นะครับทุกตัวเลยนะครับแล้วก็เรื่องการรับประทานอาหารเนี่ยเราอยากจะให้ผู้ป่วยเนี่ยรับประทานอาหารรสไม่จัดนะครับจืดๆนะครับถ้าทำกินเองได้ก็น่าจะให้ทำรับประทานเองนะครับเนื่องจากอาหารที่เราไปซื้อมามันก็จะมีการปรุงรสมาค่อนข้างเยอะ นะครับแล้วก็เรื่องแผลผ่าตัดเนี่ยหลังผ่าตัดเราจะไม่ให้โดนน้ำนะครับเราก็อยากให้ผู้ป่วยเนี่ยไปทำแผลที่โรงพยาบาลใกล้บ้านนะครับจนกว่าแผลจะแห้งก็ประมาณ2สัปดาห์หลังจากการผ่าตัด
อาจารย์ครับแล้วทีนี้หลังจากที่คนไข้กลับบ้านไปแล้วเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาอาการเขาผิดปกติหรือเขารู้สึกไม่สุขสบายเราจะมีวิธีการสังเกตอาการยังไงบ้างครับที่เราจะแนะนำให้คนไข้เนี่ยสังเกตตัวเองว่า เมื่อมีอาการแบบไหนถึงจะต้องมาหาหมอก่อนนัดอะไรประมาณนี้ครับอาจารย์ ครับก็วันนี้นะครับเราก็ได้รับความรู้กันมากมายนะครับเกี่ยวกับการผ่าตัดหัวใจไม่ว่าจะเป็น ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับโรคหัวใจนะครับก็กระบวนการเตรียมตัวผ่าตัดเบื้องต้นนะครับแล้วก็การดูแลหลังผ่าตัด นะครับก็วันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ชลัดมากครับที่ให้เกียรติมาให้ความรู้เราในวันนี้นะครับสุดท้ายนี้อาจารย์ชลัดมีอะไรอยากจะฝากถึงคนไข้บ้างไหมครับผม
ครับขอบคุณมากครับ ครับ ก็อยากจะให้คนไข้นะครับทราบว่าการผ่าตัดหัวใจเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดนะครับ ถ้าผู้ป่วยเนี่ยมีอาการยังไงก็อยากให้ทุกคนรีบมาตรวจนะครับที่ศูนย์หัวใจสิริกิติ์เองเราก็มีโปรแกรมการตรวจสุขภาพนะครับ แล้วก็ถ้าคนไข้ต้องได้รับการผ่าตัดเราก็มีทีมแพทย์ทีมพยาบาลแล้วก็อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่พร้อมที่จะดูแลคนไข้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ
ครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะ ให้ความรู้กับหลายๆคนให้เข้าใจเกี่ยวกับตัวโรคหัวใจแล้วก็การผ่าตัดหัวใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็สำหรับวันนี้ ผมและอาจารย์ชลัดก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ